ไปดูโจรขโมยรถบรรทุกสิบล้อครับเอออย่างนี้ก็มีด้วยนะฮะ รถบรรทุกสิบล้อเนี่ยมันไหม้ฮะเขาไปสืบสวนตำรวจเนี่ยเขาสองโรงพักเขาได้รับแจ้งว่ามีคนขโมยรถสิบล้อมาแล้วก็มาเจอรถสิบล้อไหม้ที่ริมถนนเนี่ยนะครับแต่ผู้ก่อเหตุนี่เขาใช้ความมืดหลบหนีไปได้นะครับนี่ฮะไฟมันไหม้รถสิบล้อคันนี้และสิบล้อคันนี้เป็นรถที่โดนโจรกรรมมาครับตีหนึ่งเมื่อคืนนี้นะฮะ พันตำรวจเอกกนกศักดิ์สิงห์ทองครับผู้กำกับสภ.พนมสารคามก็รับแจ้งนะฮะว่ามีการขโมยรถสิบล้อที่กำลังขับผ่านเส้นทางถนนหลวงสามศูนย์สี่แยกจังหวัดสระแก้วมุ่งหน้าเข้าไปพื้นที่ สถานีตำรวจภูธรพนมสารคามครับตำรวจชุดสืบสวนพร้อมสายตรวจก็สกัดจับฮะและแจ้งว่ามีคนพบแล้วรถสิบล้อต้องสงสัยเนี่ยตรงกันก็คือสิบล้อฮีโน่สีขาวหมายเลขทะเบียน แปดสิบเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ นครราชสีมาครับ ตำรวจก็เลยตามเข้าไปสกัดตรวจจับบนถนนช่วงทางแยกสามศูนย์หนึ่งเจ็ดบ้านห้วยพลูตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราฮะไปถึงก็เจอรถบรรทุกเนี่ยนะมีเสียงคล้ายยางระเบิดครับและเปลวไฟก็ลุกไหม้ฮะเจ้าหน้าที่ก็ไปประสานเอากู้เพลิงมาดับไฟครับและมันมีเสียงปะทุตลอดเวลานะฮะเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวัง
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ สุดท้ายก็ควบคุมเพลิงไว้ได้ฮะพอควบคุมเพลิงไว้ได้ก็ฉีดน้ำหล่อเลี้ยงนะครับสภาพรถบรรทุกสิบล้อที่ถูกขโมยมาเนี่ยได้รับความเสียหายตรงหน้ารถเนี่ยนะครับ ตรงหน้ารถตรงห้องเครื่องนี่เสียหายหมดเลยนะครับขณะที่โจรขโมยรถเนี่ยเป็นผู้ชายครับมาคนเดียวอาศัยช่วงชุลมุนแล้วก็มืดๆอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
หลบหนีไปได้ครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ตำรวจเขารู้แล้วว่าชื่อนายณัฐวุฒิจำนงบุญอายุสามสิบเอ็ดปีครับ นี่นะฮะต่อมาร้อยตำรวจเอกวิสรุตสิทธิ์ศรีบุญฤทธิ์ศรีบุญนะครับรองสารวัตรสอบสวนสภ.พนมสารคามได้ร่วมตรวจสอบบันทึกเหตุก่อนมอบรถบรรทุกและหลักฐานอื่นให้กับร้อยตำรวจเอกธนากรเครืออ้นร้อยเวรสอบสวนสภ.ประจันตคามนะฮะจุดที่รถหายมานะครับเพื่อนำไปดำเนินคดีแล้วก็ตามล่า เจ้าคนนี้นะครับณัฐวุฒิจำนงบุญคนขโมยรถคนนี้นะครับ
ค่ะ